ทุกคน ดูสภาพถนน โอ้ย เมื่อกี้เพิ่งฝนตกไปด้วยนะคะ น้องมิวสิกอยากเห็น ว่ามันเป็นยังไง ก็เลย เดินมาถ่ายคุณพ่อกับคุณแม่ขึ้นมานะคะ อุ๊ย อุ๊ย ว้าย Yawjur paq nga-iq. Lo, lo, lo dawr-a lar lo. Yawjur nga yawjur. Maqngeur lo maqur-a lo lo. Yawjur nga toq. Or, jeq uqshoe khoerdeuq nae ir nga. Mirtsaq yawpoq nga, mirtsaq yawpoq. Ma maqle nya. อันนี้แตกแม่ Ur jeq jeq nga ตรงเนี้ยแดดมันไม่ส่อง ฝนเพิ่งตกหยุดไป แดดมันไม่ส่องก็เลยยังไม่แห้งอะค่ะ เดี๋ยว หาวิธีก่อนนะคะ Nar tawq-ir le nar, yur paw ghae haw. ตอนนี้ทำไงดีคะ กำลังหาวิธี แก้ไข ฝนตกถนนลื่นนะคะ สโนว์ ดูอย่างนี้มันลื่นนะเนี่ย Heudeuq ghae urjeq ngar maqyaw pyeuf nga deuq gaq. ตรงนี้ก็เป็นร่องน้ำนะ Nar gui paw le haw.
Baqpaw taq ir-aer naeq bur-aq. Or, baqpaw taq ir naeq. Dawqmaeq le dav haw sher naeq. Laer aqsaq nawr ngar bo laer can ma-iq. Nawr banq tar nmr-anr lawr.
จริงๆ อะ
Or, maqyeu lar nga arbu-aq. Maqngeur. Oerpaw-aer naeq bur. Oerpaw ngawq jiv-aer naeq bur-aq, paw taq oe-anr naeq. Aer, teupaw oe ngar naeq-awq.
Urjeq ngar le heu paw taef-aer oe nga-iq da.
Nga da jom ngo byo nya na.
มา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 
Da jom ngo to ne ba po i na je ma gu nya je i to.
เอาไง
He se je e ma le.
เอาไงเด้อาเจเสียเลยงั้นแหละ
Lo ya nga le tho.
โอ้ยปอยาถอยลงอ่ะสิเขาก็ได้มาพลาได้ยังไง
Ma la da nya to.
อยู่ก้งอ่ะ เนี่ยค่ะ เวลาแบบฝนตกก็จะลำบากอย่างเงี้ยนะคะ ทุกคน อันนี้คือแบบเป็นจุดที่ลำบากที่สุดก่อนที่จะถึงหมู่บ้านนะคะ มันเป็นอะไรที่แบบท้อนะเศร้า <laughs> เหนื่อย แล้วทุกคนนึกดูนะ มากัน3 คนอย่างเงี้ย เราจะทำยังไง ถ้าเกิดว่ามันเกิดอุบัติเหตุ เป็นอะไรที่แบบ เศร้านะ ดูดิ
อุลิมาอุลิถอยก็ไม่ได้
คนดูรู้สึกไงอะท้อไหม เหนื่อยอะ
ไม่ใช่อ่ะ起码我们是咩？
พี่อะหนาวอะเนี่ย
อืมแล้วถอยอะไร
อะโล เธอเอามาแล้วสิแล้วมีคนนึงมานะคะ
อ่ะบอยว่าอ่ะบอยว่า
อันสวะ
อ่ะบอบา
อากาเก้เนาะ
บาที่มาพูดล่างอะไร
อ๋อบ้านหนอแกล่ะ
ไม่เยลาเบียพ่อไม่เยลาแล้วก็มาแผ่เบีย
บ้านหนอ บ้านหนอแกล่ะ
你把牛改个月，
หนอหนอไปได้ไหม
ไปหมดเลย
แกแผ่ละเนาะมาแผ่เสีย
ไปมาได้ไง อันนี้มันลื่นอ่ะ ตรงเนี้ยมันลื่นอ่ะ
ไม่เยลาแล้วเน่เปิดไป
อ๋อนี่ถ้าผมมาถึงแล้วก็อย่าตรงนี้
หนูได้งอนเนี่ย
นี่โอเคได้เลย
ให้พ่อไปเอาจอบที่บ้าน
โอเคโอเค
อาชอลูกเคยยิงวันเนาะ
แล้วก็จะไปได้ไม่รู้นะเนี่ย มันลื่นอ่ะ
ฮะอย่าเดลงอ่ะสิบัว
โอ้ขนาดอาโบคันนี้ตกแล้วน่ะมันลื่นอ่ะ
เได้แล้วได้แล้วถูกต่อแล้ว
มันลื่นอ่ะฝนตกฝนตก
ถูกต่อแล้วถูกต่อแล้วโอเคโอเค
มันลื่นค่ะ ตรงนี้ มัน
เออขับผมเมียน่ะมันได้ก็
ใช่ใช่
เออเขาบ่มีนี่มันได้
ต้องไปเอาจอบค่ะขุดหน่อย
โอ้ โถ
ไม่เยลาเบียบ่
ไม่อยู่แล้วตั้งมาเกยก็อย่าบอกกับโมข้าสุดแท้ว่าใครโม
เอ้ อ๋อ
<laughs> อย่างนี้อย่างนี้ลาเพียบ
เอ้ยบอกกับโมแต่ใช่
อ๋ออ๋อ
มีเรามาเกยเลย
มากามากา
ถูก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 
เนี่ย มันแฉะ
อืม มาเฮเวมี
哎，
ต
还去叫来嘛还别不？
รงนี้แดดไม่ส่องอะค่ะ
啊不。
ไม่ได้กลับบ้านแล้ว วันนี้น้องรู้สึกตื่นตั้งแต่เช้าเลยนะคะ แล้วก็ลงไปส่งของให้ลูกค้า เนี่ยค่ะ สภาพตอนจะกลับขึ้นดอยนะคะ จะกลับขึ้นบ้านเนี่ยค่ะ สงสัย คือตั้งใจว่าจะกลับถึงบ้านก่อนเที่ยง แต่ตอนนี้เนี่ยคงได้กลับถึงดึก เพราะว่า <laughs> รถตกล่องนะคะ
没能跑头来，没来时间的呀，两里当。
สู้ๆค่ะทุกคน พอมาถึงแล้วนะคะ ไปเอาจอบที่บ้าน มียังดีโชคดีเนาะแม่เนาะที่มีคนขับรถมอไซค์มานะคะ ยืมมอไซค์เขาไปเอาจอบ นี่ ไม่มีจอบก็ไม่ไหว
你偏说了呀，都骗我的。
ล่องลึกมาก เจ๊จ้ะ
拖把一看，都得偏说啊，都骗我嘞。
我跑把哎跑太远了，我票又表脸了不啊？我跑又表烂了，
เออคือพอแล้ว
我跑海脸了跑，大脚又到那了。来大脚又到跑一多呢，不跑到去嘛哟。哎，把他比刚刚刚哎没，我到去远呢，远呢跑，大脚来又一跑把。啊，或者是那里大娘没大娘嘞，我那那没里大娘，我都独脚。
头来是姐姐那可能会去去好像不。
我都要是俺得了，要囧啊。
ใจหายหมดเลยเอารุ่นมาขันอย่าเส้นน้องอ่ะ
这这个我老师，这个我，
โอ้ ทุกคนโอ้
不要这个干嘛？
เอาหนูมาขันอย่าวะ
我啥啥刚， <laughs> 我没问俺呢。
เกือบตกล่องแล้วอ่ะแม่น้องจะไม่คือทะเลงั้นหนูต้องตกใจหมดเลยทุกคน คือไม่รู้ว่าจะไปได้อ่ะ คือพ่อเป็นคนที่แบบลุยๆอย่างเดียวแต่คือ แต่เมื่อกี้เกือบจะตกล่องแล้วอ่ะโอ้ยขอบคุณพระเจ้า ขึ้นไปได้แล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจ โอ้ยจุกุนเมียมาหนูมาก็ขยันเลยใจหายหมดเลยนะ
저거 nga je ba pho oi ma ba pho he ba ba ga u
ขอบคุณพระเจ้าเฮ้ยบอลล่องเป็นยังไงเจ้าเนี่ยเนาะ
wa to ga on ne o pa yi ne pa la o me ne te
โอเค ได้กลับบ้านแล้ว ขอบคุณนะ คะขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้เหนื่อยมาก
sa le mya na.
ไปต่อหรือพอซ้ำนี่ โอเคทุกคน ขอบคุณมากๆนะคะ เอา cawqgur laer mya ngaq nuima gar kharnyaf sir nawr dawqda yawqyawq le ghae da-awq ma-awq. Heugar gar mr nga laer dur siq nga.